โอ้โห กระเช้ามีชีวิตชีวาฮะ ก็เป็นการเอาจากกระเช้าที่โดนทิ้งนะ ไร้ค่า เอามาทำให้มันมีชีวิตชีวาขึ้นนะสามารถที่จะนำไปเป็นของขวัญมอบให้ผู้ใหญ่นะหรือว่าคนที่เราเคารพนับถือกัน หรือว่างาน ขึ้นบ้านใหม่อะไรก็ตามฮะสวยๆงามๆนี้จากไม้มงคล
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อ
โอ้โห กระเช้าสเตนเลสของใครเอ่ยฮะ เอามาทิ้งที่ ที่ทิ้งขยะรีไซเคิลนะฮะ ใน ถังขยะของพวกเรานะนั่นแหละก็เห็นแล้วรู้สึกว่ามันจะน่าจะมีคุณค่ามากกว่านี้นะ ไปทิ้งไปก็เป็นขยะเปล่าแล้วก็ทำลายก็ยาก นะ เดี๋ยวน้าเล็กจะลองหาไอเดียนะมาจัดการกับ กระถางใบนี้หน่อยนะ แต่ต้องไปนั่งวิเคราะห์อีกว่าเราจะทำอะไรกับมันดี ครับก็ต้องมาวิเคราะห์กันหน่อยว่ากระเช้าสเตนเลสเนี่ยปัญหาของมันก็คือเรื่องของการขึ้นสนิม เพราะฉะนั้น น้าเล็กก็จะ หาวิธีการว่าให้เขาโดนน้ำให้น้อยที่สุด ไม้ที่ปลูก ก็ต้อง เนี่ยพื้นที่มันไม่สูงเพราะฉะนั้น ต้องให้ ใบเขาเรียออกด้านข้างนะ เท่าที่มองดูก็มี พวก เศรษฐีเรือนนอกนะ ซึ่งนั่นแหละก็มีวัตถุดิบเยอะเพราะฉะนั้น ก็ถือว่าง่ายเลยทีนี้กระถางของเขาเนี่ยถ้าเราใส่ตรงนี้ รดน้ำน้ำจะซึมไปโดนนี้ก็ทำให้ นี่แหละขึ้นสนิมหมดแหละเพราะมันเป็นโลหะไงฮะ ทีนี้น้าเล็กจะต้อง รองกระถางไม่ให้น้ำซึมนะก็ต้องมีแผ่นรองนะ ต้องมีฐานรอง เพราะฉะนั้นดูแล้วเหมาะสมก็น่าจะเป็น เศรษฐีเรือนนอกอ่ะเดี๋ยวน้าเล็กก็ต้องไปเตรียมหา ไม้มาใส่กระถางกันหน่อย คืออย่างเงี้ย น้าเล็กมองว่า เราสามารถที่จะทำเป็นกระถางไว้ไป สวัสดีปีใหม่ของญาติผู้ใหญ่หรือคนที่เราเคารพนับถือนะ ถือทั้งกระเช้าไปเนี่ยโอ้โหเนี่ย ผมว่าดีกว่าซื้อเหล้าไปฝากซื้อเบียร์ไปฝากนะ และตัวนี้ก็จะทำให้เขาได้วางบนโต๊ะทำงานวางบน โต๊ะรับแขกอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เห็นเราตลอดนึกถึงเราตลอด ใช่ไหมฮะ นี่แหละผมว่าเป็นสิ่งที่ดีเลย แล้วก็มีผลดีต่อเรื่องของสุขภาพด้านจิตใจด้วยนะ ลองแล้วแผ่นแผ่นรองนะแผ่นรองนะลองดูแล้วกระถางก็ไม่ต้องสูงมากเกินไป โอ้โหพอดีฮะพอดีเนี่ยเนี่ย ต้นไม้เราก็จะสูงไม่มากนะ หรือถ้ามันแตกพุ่มออกมาก็จะออกด้านข้างโอ้โหดูสวยงามฮะสวยงาม เดี๋ยวไปดูฮะนี่แค่จินตนาการเรายังไม่ได้ใส่ ไม้ไปเลยนะเราไปหาวัตถุดิบกันวัตถุดิบของน้าเล็กก็คือนี่อยู่ตรงเนี้ยในสวนเรานี่แหละเนี่ย ก็เป็น ต้น เศรษฐีเรือนนอกของเราที่มัน แตกพุ่มออกอยู่เนี่ย เด็ดไปก่อนแล้วค่อยไปชำเอา สวยๆ เดี๋ยวข้ามไปฝั่งโน้น นี่เยอะฮะเยอะเนี่ย ไม่ต้องกลัวโอ้โหนี่พุ่มใหญ่เลย พุ่มเดียวก็น่าจะพอแล้วมั้งเนี่ยเนี่ยเนี่ย เอาแค่นี้ก่อนฮะนะเดี๋ยวมันจะเยอะไปครับไม้ของน้าเล็กนะ ก็เป็นเศรษฐีเรือนนอกปลูกง่ายๆนะเนี่ยใส่เข้าไปอันนี้เขาเป็นเหมือนรากอากาศอ่ะ พอได้ เจอดินเจอน้ำเข้าไปโอ้โหรับรองสวยงาม ปลูกไปง่ายๆฮะ ยังไงก็สวยงาม เนี่ยมีกิ้งกือเล็กๆด้วยเนี่ย ช่วยย่อยสลาย สวยๆงามๆนะ ทำง่ายๆนะ คือไม่จำเป็นที่เราจะปลูกอย่างเดียวฮะเราอาจจะปลูกสองอย่างสามอย่างก็ได้ ตรงนี้เราอาจจะเป็นเศรษฐีเรือนนอกข้างในอาจจะเป็นสีเศรษฐีเรือนในก็ได้ โอ้โหมันจะยิ่งมีความหมายมากมายนะเพราะฉะนั้นอยู่ที่ไอเดียของเรา นะ แต่นั้นแล้วก็ลองทำให้ดูนะว่าเรามีวัตถุดิบแค่นี้ มันก็สวยงามได้ประมาณนี้นะ และสิ่งที่เรา ถ้าเราเอาไปมอบให้ผู้ใหญ่เนี่ย โอ้โหมันยิ่งมีคุณค่าเลยฮะเพราะว่าเราทำเองไงฮะ เราไม่ได้ไปซื้อเราไม่ได้ไปลงทุนอะไร อ่า ปลูกแล้วเรียบร้อยนะ ดูสับเสร็จแล้วก็รดน้ำเบาๆนะค่อยๆรดนะ เบาๆให้มันชื้น ให้มันชุ่มให้มันชื้น ให้เขาอยู่ได้ แล้วเราค่อยนำไปวางใน ตะกร้าใบนั้นนะ หรือเราจะเลี้ยงไว้ก่อนก็ได้เลี้ยงไว้ก่อนให้สวยแล้วค่อยไปวางก็ได้นะ แล้วเราก็ถือกระเช้าใบนั้นนะไปมอบให้ผู้ใหญ่นะก็แล้วแต่เดี๋ยวแต่น้าเล็กจะเอาไปใส่ในกระถางเลยเอาในกระเช้าเลย ให้มันดู สวยงามไปเลยฮะ ในที่สุดนะน้าเล็กก็จัดการนะ เอา นะปลูกใส่กระถางให้เรียบร้อยแล้วก็ เนี่ยมีโบของเขาของเขาติดไว้อยู่แล้วฮะสวยงามอยู่แล้วนะเนี่ย เป็นไงฮะไม่เปียกไม่แฉะนะเราจะรดน้ำเราก็ใช้ ไอ้ฟอกนะฟอกกี้นะพ่นพ่นเอานะได้ ไม้นี้ก็สามารถอยู่ในร่มรำไรนะ โต๊ะทำงานได้สบายๆเห็นไหมฮะความสวยงามของ ของเก่าที่เหลือใช้นะนะของรีไซเคิลที่เขาเอามาทิ้งกันนะเล็กจัด ซะ แบบไอเดียเก๋ๆของนาเล็กฮะ ครับผมขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องจิตในสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์ก็เป็นผลงานของนาเล็กนะจาก อ ของเหลือใช้ที่หลายคนว่ามองไม่มีประโยชน์แต่นาเล็กสามารถที่จะมาทำให้เป็นประโยชน์ได้นะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคนนะที่ มีขยะมีสิ่งที่มันเหลือใช้เยอะแยะนะสามารถที่จะนำมาใช้ประโยชน์ในการจัดสวนเราได้เหมือนกันนะ ลองดูฮะ